ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ช่อง salmon-zaa Channel ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องการรับประทานยาพาราเซตามอลให้รับประทานอย่างไรให้ปลอดภัยทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่นะครับ ครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้จักยาตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ ยาพาราเซตามอลเป็นหนึ่งในยาสามัญประจำบ้านที่ทุกคนน่าจะมีติดไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเป็นยาพื้นฐานอยู่แล้วในการ ในการใช้ในการ รักษาอาการเวลามีอาการปวดศีรษะหรือมีไข้นะครับ แต่การรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ย มันมีหลักในการรับประทานให้ปลอดภัยอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมากล่าวนะครับ ซึ่งให้ ให้หลักไว้ห้าข้อนะครับ ในการรับประทานยาพาราเซตามอลให้ปลอดภัยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ การรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ยเรารับประทานแค่เท่าที่จำเป็นนะฮะ เฉพาะเวลามีอาการนะครับเมื่อไหร่มีอาการปวด หรือเมื่อไหร่มีอาการไข้ถึงจะค่อยรับประทานนะครับ ก็คือรับประทานตามอาการนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่มีอาการไม่จำเป็นต้องรับประทานยานะครับ ก็คือรับประทานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ข้อที่สอง การรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ย ถ้าในวันหนึ่งรับประทานมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องห่างเว้นระยะห่าง เป็นเวลาอย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือวันหนึ่งไม่ควรรับประทานเกินสี่ครั้งนะครับ มาข้อที่สามครับ ยาพาราเซตามอลเนี่ยห้ามใช้ในผู้ที่มีข้อห้ามใช้ ซึ่งได้แก่ผู้ที่แพ้ยาพาราเซตามอลอันนี้แน่นอนนะครับ ห้ามใช้เลยนะครับ ยาพาราเซตามอลสำหรับผู้ที่แพ้ยาตัวนี้ แล้วก็ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตับนะครับ ทำไม ยาพาราเซตามอลถึงห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องตับ เพราะว่าการรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ยเมื่อเรารับประทานยาตัวนี้เข้าไปนะครับ ปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนยาพาราเซตามอลให้เป็นสารตัวหนึ่งเรียกว่า เอ็น อะซิทิลอิมิโดควิโนน นะครับ ซึ่งไอสารตัวนี้เนี่ยจะไปทำลายเซลล์ตับนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องตับอยู่แล้วห้ามรับประทานยาพาราเซตามอลนะครับ ข้อที่สี่ครับ ไม่ควรรับประทานยาพาราเซตามอลติดต่อกันเกินห้าวันนะครับ ไม่นั้นจะได้รับพิษจากพาราเซตามอลนะครับ ข้อที่ห้าสำคัญที่สุดครับ การรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ยต้องรับประทานแต่ละครั้งในขนาดที่เหมาะสมนะครับ ขนาดที่เหมาะสมคือขนาด สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะครับ หมายความว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติท่านมีน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ควรรับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ยในขนาด ก็คือเอา จำนวนกิโลกรัมก็คือห้าสิบคูณสิบนะครับ ก็จะได้ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมต่อครั้งนะฮะ สำหรับท่านที่น้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ครับสำหรับขนาดรับประทานที่เหมาะสมตามน้ำหนักผมก็ได้คำนวณในแต่ละช่วงช่วงน้ำหนักมาให้อย่างละเอียดแล้วนะครับตารางที่แสดงนี่คือช่วงน้ำหนักนะครับแล้วก็ปริมาณในการรับประทานยาพาราเซตามอลต่อครั้งนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณมาอย่างละเอียดท่านสามารถ จดนำไปใช้ได้เลยนะครับในตารางนี้นะครับ ครับ มาดู ยาพาราเซตามอลชนิดน้ำก่อนนะครับ ยาพาราเซตามอลชนิดน้ำนะครับ ขนาดความแรงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อช้อนชา นะครับ ก็คือหนึ่งช้อนชาเนี่ยมีปริมาณยาเท่ากับห้าซีซีนะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือในยาพาราเซตามอลหนึ่งซีซีเนี่ยมีตัวยาพาราเซตามอลยี่สิบสี่มิลลิกรัมนะครับ เด็กที่มีช่วงน้ำหนักผมคำนวณตั้งแต่แรกเกิดเลยนะฮะที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดนะครับ สองจุดสองจุดห้า กิโลกรัมถึง สามจุดหก สามจุดหก กิโลกรัมนะฮะ ให้รับประทานยาพาราเซตามอลชนิดน้ำขนาดความแรงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อช้อนชาเนี่ยในขนาด หนึ่งจุดห้า ซีซีนะครับในปริมาณ หนึ่งจุดห้า ซีซี ถ้าช่วงน้ำหนัก สามจุดเจ็ด กิโลกรัมถึง สี่จุดแปด กิโลกรัมให้รับประทานยาพาราเซตามอล ที่มีความแรงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อช้อนชาเนี่ยในขนาดสองซีซีนะครับ ก็ข้อมูลตามตารางนี้เลยนะฮะ สี่จุดเก้า กิโลกรัมถึง หก กิโลกรัมรับประทาน สองจุดห้า ซีซี หกจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดสอง กิโลกรัมรับประทานครั้งละสามซีซีนะครับแล้วก็เด็กที่มีน้ำหนักช่วง เจ็ดจุดสาม ถึง แปดจุดสี่ กิโลกรัมรับประทาน ในปริมาณครั้งละ สามจุดห้า ซีซีนะครับ อ่ะช่วงน้ำหนักต่อมานะครับ แปดจุดห้า กิโลกรัมถึง เก้าจุดหก กิโลกรัมให้รับประทานยาพาราเซตามอลความแรงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อช้อนชาในในปริมาณสี่ซีซีนะฮะ พอเถิบมาถึงน้ำหนักช่วงน้ำหนัก เก้าจุดเจ็ด กิโลกรัมถึง สิบสอง กิโลกรัมให้รับประทานได้หนึ่งช้อนชาเลยนะครับหรือห้าซีซีนะครับ น้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับช่วง สิบสองจุดหนึ่ง ถึง สิบแปด กิโลกรัมให้รับประทานในปริมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับแล้วก็เด็กที่มีน้ำหนัก ในช่วง สิบแปดจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับให้รับประทานครั้งละสองช้อนชาหรือสิบซีซีนะฮะ สำหรับยาพาราเซตามอลชนิดน้ำเนี่ยจะมีความแรงอีกความแรงหนึ่งนะครับ ก็คือความแรง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อช้อนชานะครับ ช่วงน้ำหนักต่อการรับประทานแต่ละครั้งก็จะเปลี่ยนไปนะฮะตามตารางที่ผมคำนวณมาให้แล้วนะครับท่านท่านสามารถจดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ครับยาพาราเซตามอลหนึ่งช้อนชามีตัวยาพาราเซตามอลสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมจะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือในหนึ่งซีซีเนี่ยจะมีตัวยาพาราเซตามอลเนี่ยห้าสิบมิลลิกรัมนะครับ เอ่อสำหรับยาน้ำพาราเซตามอลความแรงสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อช้อนชาเนี่ยจะเหมาะสำหรับเด็กโตขึ้นไปแล้วนะครับ จะเหมาะสำหรับเด็กโตที่สุดประมาณน้ำหนักประมาณสิบกว่ากิโลกรัมขึ้นไปนะฮะแต่สำหรับเด็กเล็กก็ยังใช้ได้อยู่ถ้ากรณีหาความแรงต่ำๆไม่ได้นะครับ ผมก็คำนวณมาให้แล้วนะครับตามตารางเลยก็คือเด็กที่มีช่วงน้ำหนักห้าถึง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมให้รับประทานแค่ หนึ่งจุดห้า ซีซีนะครับ เด็กที่มีช่วงน้ำหนัก เจ็ดจุดหก ถึง สิบ กิโลกรัมให้รับประทานครั้งละสองซีซีนะครับเด็กที่มีน้ำหนักช่วงตั้งแต่ สิบจุดหนึ่ง ถึง สิบสองจุดห้า กิโลกรัมให้รับประทาน สองจุดห้า ซีซีแล้วก็เด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่ สิบสองจุดหก กิโลกรัมถึง สิบห้า กิโลกรัมให้รับประทานครั้งละสามซีซีนะครับ อ่าเถิบช่วงน้ำหนักขึ้นมานะครับ เด็กที่มีน้ำหนัก สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมให้รับประทานครั้งละ สามจุดห้า ซีซี เด็กที่มีน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดหก กิโลกรัมถึง ยี่สิบ กิโลกรัมให้รับประทานครั้งละ สี่ ซีซี เด็กที่มีน้ำหนัก ยี่สิบ กิโล ยี่สิบจุดหนึ่ง กิโลกรัมถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมให้รับประทานครั้งละ ห้า ซีซี หรือ หนึ่ง ช้อนชาแล้วนะครับแต่ถ้าเด็กมีน้ำหนักไอ้นี่คือเด็กประมาณว่าเด็กอ้วนนะฮะเด็กที่มีน้ำหนักเยอะตั้งแต่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมก็สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลที่มีความแรง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อช้อนชาเนี่ยในปริมาณ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งหรือ เจ็ดจุดห้า ซีซีได้นะครับ แต่สำหรับเด็กที่มีน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปก็สามารถรับประทานยาเม็ดได้แล้วนะครับ แต่รับประทานในปริมาณครึ่งเม็ดสำหรับยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับ ซึ่งผมก็จะแสดงข้อมูลในตารางถัดไปสำหรับยาเม็ดนะครับ อ่า ขนาดรับประทานยาพาราเซตามอลที่เหมาะสมนะครับสำหรับยาเม็ด ก็คือยาพาราเซตามอลชนิดเม็ดเนี่ยหนึ่งเม็ดจะมีปริมาณตัวยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ ครับผมก็คำนวณตั้งแต่เด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่เอ่อสิบเจ็ดกิโลกรัมก็รับประทานได้แล้วนะครับตั้งแต่สิบเจ็ดกิโลกรัมถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมเนี่ยรับประทานได้ครึ่งเม็ดแล้วนะฮะสำหรับยาเม็ดนะครับ ส่วนสำหรับ ช่วงเถิบน้ำหนักเถิบขึ้นมาอีกนะฮะ ช่วงที่มีน้ำหนักตั้งแต่หก ยี่สิบหกกิโลกรัมถึงสามสิบสอง สามสิบสอง สามโทษทีฮะยี่สิบหกกิโลกรัมถึงสามสิบสามกิโลกรัมเนี่ยให้รับประทานในปริมาณสามส่วนสี่เม็ดนะครับซึ่งถ้าท่านแบ่งไม่สะดวกเนี่ยท่านสามารถไปรับประทานยาพาราเซตามอลในขนาดสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อเม็ดเนี่ย ได้ในปริมาณหนึ่งเม็ดนะครับถ้าไม่สะดวกที่จะแบ่งสามส่วนสี่เม็ดนะครับ แต่ ยาพาราเซตามอลขนาดสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเนี่ยอาจจะหายากหน่อยเพราะว่าไม่ใช่รายการยาสามัญประจำบ้านนะครับอาจจะหายากนิดนึงนะครับถ้าท่านหา พาราเซตามอลสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมไม่ได้นะครับมีแต่ขนาดห้าร้อยมิลลิกรัม และมีช่วงน้ำหนักตั้งแต่ยี่สิบหกถึงสามสิบสามกิโลกรัมก็สามารถ แบ่ง ยาพาราเซตามอลได้เป็นสามส่วนสี่เม็ดนะครับซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมที่สุดในการรับประทานนะครับ ครับต่อไปช่วงน้ำหนักตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงห้าสิบ กิโลกรัมรับประทานพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมได้หนึ่งเม็ดเลยนะฮะ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักช่วงตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบหก กิโลกรัมแล้วก็ให้รับประทานหนึ่งเม็ดครึ่งนะครับ หรือถ้าท่านมีตัวยาพาราเซตามอลชนิดเม็ดขนาดสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมก็รับประทานได้สองเม็ดนะครับ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักหกสิบเจ็ดกิโลกรัมขึ้นไปนะครับตั้งแต่หกสิบเจ็ดขึ้นไปเลยไม่ไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่แต่มาเอ่อตั้งแต่มากกว่าหกสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยรับประทานได้สองเม็ดเลยนะฮะแต่ก็ห้ามมากกว่าสองเม็ดแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นพิษต่อตับครับผม นี่คือ ปริมาณยาที่เหมาะสมทั้งหมดในการรับประทานยาพาราเซตามอลในแต่ละช่วงน้ำหนักนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ